และคลิปนี้ นกจะมาแนะนำวิธีการชำหน่ออิชินอปซิสด่าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน่อไหนควรที่จะนำมาชำ หน่อไหนควรที่จะเลี้ยงต่อ ลักษณะที่เพื่อนๆเห็นสีเหลืองๆตรงนั้น อยู่บนหน่ออยู่บนลำต้นเขาเรียกว่าด่าง ไม้ด่างนะคะจะค่อนข้างที่จะหายาก แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ แต่ละลำต้นบางครั้งลายก็จะไม่เหมือนกัน เคล็ดลับที่นกจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือว่าหน่อที่มีสีเหลืองเยอะก็จะโตช้า แต่หน่อที่มีสีเขียวร่วมด้วยนะคะ การเจริญเติบโตก็จะไวกว่าหน่อที่มีแต่สีเหลือง สวมถุงมือก่อน แล้วก็เลือกหน่อที่โตๆไว้ก่อนนะคะ จะมีโอกาสที่จะรอดง่าย แล้วก็รากออกเร็วค่ะ เมื่อสวมถุงมือแล้วก็ใช้มือบิดแบบนี้ได้เลย สำหรับแคคตัสสายพันธุ์อิชินอปซิส ไม่ว่าจะเป็นอิชินอปซิสอะไรนะคะ ก็ขึ้นชื่อเรื่องมีหนามที่แหลมคมตำมือเราได้ค่ะ ดังนั้นไม่ควรที่จะใช้มือเปล่าในการบิดหน่อ ควรที่จะใส่ถุงมือหรือใช้กระดาษรองก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นกได้หน่อที่เหมาะสมในการชำมาสามหน่อ วันนี้นกจะใช้วิธีการปักชำในกระถางเลย ไม่ต้องร่อรากก่อนนะคะ จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กหน่อยค่ะ เพื่อที่เวลาเรารดน้ำลงไปดินจะได้ไม่ไหลออก นกก็จะใช้หินภูเขาไฟอุดตรงรูระหว่างกาบมะพร้าวสับ แต่ถ้าเพื่อนท่านไหนไม่มีก็สามารถใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสสูตรมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ ที่ใช้กับสายพันธุ์อื่นๆ วางลงไปแบบนี้ เคาะนิดหน่อย เผื่อที่เวลาเรารดน้ำลงไปดินจะได้ไม่ยุบเยอะค่ะ โรยด้วยสตาร์เกิลจี ป้องกันแมลง เพี้ยหอย เพี้ยแป้ง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยออสโมโคสนี่ก็เป็นปุ๋ยละลายช้า เราก็หกเดือนเราจะใส่หนึ่งครั้งค่ะ ก็อยู่ได้ยาวๆเลย จากนั้นเราก็นำหน่อที่เราเด็ดพักไว้สามชั่วโมงนะคะ หรือข้ามวันก็ได้ปักชำลงไป ที่พักไว้สามชั่วโมง เพราะว่าให้แผลเขาเนี่ยแห้งหมาดๆไปก่อนนะคะ ก็คือไม่ใช่สดมากๆ หรือจริงๆจะชำเลยก็ได้ แต่เพื่อความลดความเสี่ยงในการเน่านะคะ เราก็ผึ่งไว้สักสามชั่วโมง จากนั้นก็โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ช่วยพยุงลำต้นนะคะ ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ ประโยชน์ก็คือเวลาที่เรารดน้ำลงไป ดินปลูกแคคตัสของเราเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นออกมาข้างนอกด้วยค่ะ วิธีการปลูกแบบนี้ก็จะปลูกยาวๆจนเขาโตเกือบแน่นกระถางถึงจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกระถางที่นกใช้เนี่ยใหญ่ไปไหม อันนี้ก็คือนกจะคุมน้ำเอาเราจะไม่ลดน้ำทีนึงแบบชุ่มเกินไปนะคะ จะลดให้พอเหมาะกับหัวไม้ของเราจะไม่ลดให้ชุ่มมากๆ เพราะว่าไม้ของเราเนี่ยยังไม่มีรากเลยค่ะ นกแนะนำนะคะ แทบทุกสายพันธุ์ถ้าเราชำแบบนี้ เวลาที่เรารดน้ำแรกๆเนี่ยรากยังไม่เยอะ ไม่ควรที่จะรดให้ชุ่ม เราจะรดแบบโชยๆจนกว่ารากของเขาเนี่ยจะมา แล้วจะค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำเรื่อยๆค่ะ การตั้งวางหลังจากนี้ช่วงที่รอรากมานะคะ เราจะตั้งไว้ที่ที่แดดรำไร เราจะไม่ให้โดนแดดจัด เพราะว่าถ้าเขาโดนแดดจัดก่อนที่รากจะออกเนี่ย จะทำให้หัวไม้ของเราแห้งแล้วก็ฝ่อไป แต่ถ้าอยู่ในร่มเลยก็จะไม่ดี รากก็จะมาช้าหน่อย ก็ให้มีแดดส่องถึง แต่ว่าไม่เข้มจนเกินไปค่ะ สำหรับหน่อที่นกไม่แนะนำให้ชำก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองเยอะๆแบบนี้แล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะ เราก็ควรที่จะเลี้ยงไว้บนต้นเขารอให้มีสีเขียวเพิ่ม สำหรับหน่อที่เล็ก ถ้าเรานำไปชำบางครั้งอาจจะทำให้หัวไม้หรือว่าหน่อที่เรานำไปชำเนี่ยฝ่อได้ค่ะ ฝ่อก่อนที่รากจะออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นควรที่จะเลือกหัวที่โตๆแล้วก็มีสีเขียวเยอะหน่อย การชำจะง่าย รากจะมาไว หัวไม้ก็จะไม่ฝ่อนั่นเองค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ